เขามาดูที่ไหนเนี่ย ที่ไหน ที่ไหนเนี่ย โอ้ไปทำงาน ขอบคุณนะครับพี่
โทษนะพี่
โมอยู่ข้างหน้าแล้วก็พี่โม ปล่อยเขา เฮ้ยเขาอยู่กับกล้องเลยเว้ย โอ้ย
ไม่เป็นไรครับมีสั่น
ต้องบอกให้แบบให้มันวุ่นวายแค่นี้จบแล้ว เอาอยู่เลยอ่ะเออ
แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตฝากเช็คเสียงนะครับฝาก test เสียงหน่อยตอนนี้เสียงเป็นไงบ้างนะครับแอนนาได้สับละเอียดนะครับ ฝาก test เสียงด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับ แป๊บนึงนะครับ
แต่รถตู้เตรียมสามคัน
ตอนนี้เสียงเป็นไงบ้างครับฝากคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับ เสียงชัดนะครับภาพชัดไหมครับ ตามภารกิจผู้ว่าชัชชาติตอนนี้นะครับจะไปลง ในเขตพื้นที่สัมพันธวงศ์นะครับ นะครับ ขอคนหนึ่งไลค์คนหนึ่งแชร์เลยนะครับ แต่นัดได้ตอนนี้ได้นั่งรถเปิดประทุนนะครับเปิดประทุน ลงพื้นที่นะครับ นะครับ ลงเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมนะครับพร้อมลงในพื้นที่ในตอนนี้นะครับ นะครับ คนละหนึ่งไลค์คนหนึ่งแชร์นะครับ ใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มด้วยนะครับแชร์ในกลุ่มแชร์ลงกลุ่มด้วย กับภารกิจตอนนี้นะครับ
โอ้โห นี่นั่งหลังเลยนะเนี่ย
ตอนนี้มา
ไปถึงก่อนไปถึงก่อน
ปฏิภารกิจนะครับเสียงเบา
เป็นไงถึงก่อนผู้ว่าวะอยู่คันแรก
เสียงเบาเปิดวอลลุ่มนะครับเปิดวอลลุ่ม นะครับลงพื้นที่เรียบร้อย อ๋อไม่ค่อยดังแล้วอ่ะ เราเปลี่ยนให้นะครับเปลี่ยนให้ แป๊บนึง เสียงชัดเจนไหมครับตอนนี้ได้เปลี่ยน wireless ตัวใหม่แล้วครับ แอดนัท แอดนัทไม่มี wireless สองตัวนะครับ สองยี่ห้อ นะครับ จาก แอดนัทได้มี wireless สองตัวนะครับยี่ห้อกับ Saramonic กับยี่ห้อ Rode นะครับยี่ห้อ Saramonic กับยี่ห้อ Rode บางครั้งยี่ห้อ Saramonic ก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ เสียงลมค่อนข้างเยอะนะครับเพราะตัวนี้ wireless Saramonic ตัวนี้ค่อนข้างดูดเสียงลมได้ดี นะครับค่อนข้างดูดเสียงลมได้ดี นะครับ ตอนนี้ลง ใช่ครับตามผู้ว่าอยู่รถผู้ว่าอยู่ นะครับแอดไปนั่งรถเปิดประตูเรียบร้อยนะครับ นะครับคนนี้หนึ่งไลค์คนหนึ่งแชร์กับในพื้นที่ตอนนี้นะครับ อืม นะครับ อันนี้จุดแรกอยู่ที่ไหนครับ
เอ่อชุมชนพิพากษา
ชุมชนพิพากษานะครับจะไปชุมชนแรกนะครับชุมชนพิพากษานะครับ อยู่ในเขตสัมพันธวงศ์นะครับ
ใช่
ก็ ร้อนไม่ร้อนไม่เป็นไรครับขอให้ ลูกเพจสบายลูกเพจได้เห็นภารกิจ แอดก็โอเคแล้วกับการลงพื้นที่ในครั้งนี้ นะครับตอนนี้เสียงภาพเสียงโอเคนะครับ นะครับตอนนี้แอดได้ ลงพื้นที่มาซอยพิพากษานะครับซอยพิพากษาในเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครผู้ว่าชัชชาติได้ลงพื้นที่ผู้ว่าสัญจรในตอนนี้นะครับ นะครับแอดได้นั่งรถเปิดประทุน นะครับเปิดประทุน นะครับ บรรยากาศของเรียกว่าบรรยากาศธรรมชาติโดย โดยรวมนะครับ ร้อนเย็นอยู่ใน อันเดียวกันนะครับ นะครับ เสียงชัดนะครับขอบคุณครับ นะครับ อันนี้วัดสัมพันธวงศ์วรวิหารหรือวัดเกาะนั่นเองนะครับก็นี่เป็นชุมชนเยาวราชนะครับชุมชนเยาวราชนะครับตอนเย็นๆนะครับวันนี้ก็เรียกได้ว่า บริเวณสถานที่แห่งนี้คนค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับมาเดินจับจ่ายใช้สอยไม่ว่าจะเป็นชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ เรียกได้ว่าเป็น street art street food นะครับ เยาวราชเป็นเมืองที่สวยงามนะครับ นะครับในตอนนี้นะครับฝากคนหนึ่งไลค์คนหนึ่งแชร์นะครับให้เห็นบรรยากาศในตอนนี้นะครับแค่ตอนนี้แอดอยู่บริเวณถนนเยาวราชนะครับตามภารกิจผู้ว่าชัชชาตินะครับลงพื้นที่ผู้ว่าสัญจรในเขตพื้นที่ในตอนนี้นะครับ หรือวันนี้นะครับเรียกว่าใครอยากไปชมมวยไทยก็ไปชมได้ที่ลานคนเมืองนะครับเดี๋ยวผู้ว่าชัชชาติก็ไปลงพื้นที่นะครับ ลงพื้นที่ในการ เยี่ยมชมนะครับกิจกรรมมวยไทยในวันนี้นะครับที่ลานคนเมืองนะครับ จะมีคู่เอกคู่ไหนนะครับ นะครับมวยไทยเป็นมวยที่สัญลักษณ์ของประเทศไทยเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้นะครับ นะครับ สนับสนุนกดไลค์กดแชร์ส่งดาวให้กำลังใจแอดนะครับ หรือถ้าใครอยากจะสนับสนุน นะครับ ยังไงก็ส่งดาวมาให้แอดได้หรือนะครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับถ้าแอดไปทันแอดจะรีบไปนะครับ รีบไปรีบไปไลฟ์ให้ดูนะครับ บริเวณนี้แอดอยู่ที่บริเวณถนนเยาวราชนะครับถนนเยาวราชตอนนี้ก็คือเรียกว่าร้านหลายๆร้านคนก็มาเริ่มจับจองการซื้อของกระจายสินค้าต่อชุมชนในตอนนี้นะครับ นะครับได้ลงพื้นที่ตอนนี้นะครับ เขตสัมพันธวงศ์ตอนนี้อยู่ในบริเวณ ถนนเยาวราชนะครับถนนเยาวราช ตอนนี้กำลังจะไปซอยพิพากษานะครับ ตอนนี้เข้ามาในซอยแล้วนะครับ เริ่ม
ศาลเจ้าเหรอ ได้ผมไปไหนวันนี้ นี่แปลงนามเหรอเนี่ย
อยากถ่ายรูปเลย
มาเที่ยวเหรอเนี่ย
มาเที่ยวครับ
นี่ถนนแปลงนาม
อาหารอร่อยเยอะ
อ่า นี่เรามาเที่ยวอะไร
อาจารย์แม่อยากถ่ายรูปเข้ามาแล้วเรียบร้อยค่ะพี่
บางครั้งก็ย้อนแสงนะครับก็มืด
เที่ยวเหรอนะ ลูกพาเที่ยว
มาเส้นเพลงค่ะ
ซื้ออะไรวะ โอ้ ถูกหวยเหรอ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
เก่งนะ
ใส่คนมือกับลุงมานี่มานี่
อ่า อ่า
ตรงนี้นะคะ
นี่แม่เหรอ มาจากไหนกันนะ
นะครับลงพื้นที่วันนี้ตอนนี้อยู่ในซอยนะครับ
อ้าวไปไหนดี ไงดีจ๊ะ ท่านพอเอาไง นี่คืออะไรนะไม่เคยมา นี่วัดยวนเหรอทำไมวัดยวนเยอะนะ
อันนี้เป็นวัดยวนครับ
อ๋อเอาท่านสกจะพาไปไหน อันนี้ท่านสก อ๋อนี่ชุมชนใช่ไหม นี่ประธานชุมชนครับท่านประธานเป็นไงบ้าง เรียบร้อยดีครับ นี่ถนนอะไรครับ อ๋อนี่นะต้องพูดอยู่นี่ไง
ถนนแปลงงามนะครับตอนนี้
อันนี้เริ่มเริ่มชุมชนแล้วนะครับท่าน
เป็นบ้านเช่าหรือไง
เป็นเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านเช่าแล้วก็บ้านตัวเองด้วยครับ
เกิดชุมชนไหมเนี่ย
ได้ครับจากพื้นที่ของครับ
ตามไปยังไง
ชุมชนไหนท่านประธานอยู่ไหน เรียบร้อยดีไหม
เข้าไป
ส่วนใหญ่เป็นคนเช่า เป็นไงบ้างขายอะไรจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากเดี๋ยวถ่ายให้
ถ่ายให้ถ่ายให้ถ่ายให้
อ่าพร้อมจ้า สามสองหนึ่ง
มีคนอยู่แค่กี่คนเลยนะ แล้วกี่คนอ่ะ มีแต่มีสามคน
ถ่ายรูปน่ารัก
ที่ไหนเนี่ย
ท่าเรือครับ
อ๋อ
ร้อยสิบเก้าท่าเรือมีประชากรอยู่ สี่ร้อย กว่าคนเศษครับ
โอเค
พื้นที่ หนึ่งจุดห้า ไร่ครับ
เรียบร้อยดีปัญหาคืออะไรดีครับ อยู่ในนี้ไหมฮะ
ปัญหาคือ
นั่งสบายเลยเนี่ย น้ำท่วมไหมตรงนี้
ไม่ท่วมครับที่นี่ปรับระดับท่านส
อ๋อเรียบร้อยดีไหมนะ เอาตัวยกสูงนะ
ยกสูงครับ
ผมมาทำให้ครับ
ท่อน้ำลงดีไหมฮะ เขามาลอกมาลอกเนี่ย ไหลดีเลยไม่ท่วมนะ
ตรงนี้ยังไม่มาครับ
สวัสดีครับ เรียบร้อยดีนะ สวัสดีครับ ขายดีๆนะอยู่มากี่ปีแล้วจ๊ะที่มาซื้อหรือมามาซื้อของเจ้าของ เจ้าของบ้านอยู่กี่ปีแล้วจ๊ะ อ๋อเรียบร้อยดีไม่มีปัญหาเลยนะโอเคคึกคักขึ้นนะ อ๋อ
ตอนนี้ติดเตียงอยู่
โรงพยาบาลไหนอ่ะ เรียบร้อยดีไหมของกทมนะ เป็นไรครับ เป็นไร อ่า แล้วใครไปเฝ้าอ่ะ
ก็ไม่เยี่ยมไม่ได้เข้า
เป็นไหมนะ
เข้าไปได้หลายเดือนแล้ว อันนี้ก็ไปก็ไป
ทำอะไรให้หมอดู แล้วลูกโตแล้วยัง
เนี่ยเพิ่งไปเจอ
ลูก
ไม่เยี่ยมเข้าไป
ลูกอยู่อยู่ที่นี่ไหมหรือว่าอยู่ที่อื่น
อยู่ที่นี่
ทำงานหมดแล้ว
มันไม่ได้ทำอะไร มันช่วงโควิด
ครับขอบคุณนะครับ อันนี้ชุมชนอะไรนะ
พิพากษาครับ
พิพากษา คำพิพากษานะพิพากษา
ครับ
ทำไมชื่อนี้เพราะอะไร
มันมันจะดั้งเดิมเลย
แล้วเฮียอยู่มานานยังนี่
นานแล้วครับ
แล้วทำอาชีพอะไรตอนนี้ อ๋อเศรษฐกิจโอ้
นี่ครับนี่คือเราก็มีการแยกขยะ
อ๋อพวกหน้ากากพวก เอ ที เค
คือพวกขวด
โอ้ดีเนี่ย แล้วมีคนเอาไปขายไหมเนี่ย
เอาที่ให้เขตมารับไปเพื่อไป
แล้วชาวบ้านไม่เอาไปขายเหรอ
มันชาวบ้านคือคนไหนเก็บก็เก็บคือคนไหนไม่เอาก็มาไว้ดีๆเอาไปทำบุญนะ
อ๋อ โอเคโอเค
ขยะขยะบุญ
ดีนะ
ร่วมเขตครับ
อ๋อ แยกขยะเปียกไหวไหมเนี่ย
ขยะเปียกก็มีก็มีบางส่วนแยกอยู่
อ๋อโอเค
ก็จะเป็นจุดรับขยะพลาสติกที่ใช้แล้วนะครับท่านผู้ชม
เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขณะนี้เราอยู่ที่เขต
ขายอะไร
มีมะม่วงครับ
บอกที่ขายสวัสดีครับ
หน้าปากซอย
อ๋อโหขายเยอะอย่างนี้วันหนึ่ง
ครับผม
ขายกี่ลูกเนี่ยวันหนึ่ง
ไม่ได้นับลูกครับ
กี่โล
ไม่เคยนับเลย
อ้าวไม่นับเลย
ทำทำทำไว้เก็บเข้า
อ๋อ
ขายผลไม้นะ
แล้วทยอยไปทีละถุง
โอ้เก่งนะเนี่ย
ท่านผู้ว่าสวัสดี
สวัสดีครับ เรียบร้อยดีไหมจ๊ะ
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม
ทำอะไรจ๊ะเนี่ยฮะ
ส่งเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ส่งจากไหนเนี่ย
ขอบคุณตอนแรก
สวัสดีครับ
ผู้รับชม
อ๋อไปรับจากไหนมา
คนนะครับ
รับจากไหนมาฮะ ไปรับเส้นหมี่จากไหนมา
อ๋อมาจากโรงงานค่ะ
ของเราเอง
ไม่ใช่ค่ะเป็นยี่ปั๊ว
อ๋อเป็นยี่ปั๊ว
อ๋อ
ค่ะ
อย่างเดียวฮะ
อ๋อแล้วก็ส่งต่อ
ครับ ครับ
ดีครับอยู่มานานยัง
ถ้านัดมาก่อนนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยู่มาห้าหกสิบปีแล้วค่ะ
เรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีค่ะ
มีปัญหาอะไรไหมจ๊ะ
มีปัญหาอะไรเหรอไม่มีค่ะ
ขยะเก็บดีไหม
ดีมาก
โอ้แต่สายนี่มันระยงระยางเนอะ
ใช่ใช่ใช่อันเนี้ยคือกำลังเอ่อ
เออ
แจ้งแล้ว
เสนอไปแล้วค่ะ เขตเขาจะมาทำแล้วค่ะ
แจ้งไปแล้ว
จะมาทำให้แล้ว
นี่มันสายสื่อสารนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับมีครับสื่อสารกับสายไฟเก่า
มันไม่น่าอะไรใช้นะ
ไม่ใช่ง่ายอันนี้
อ๋อนี่มีที่จอดรถด้วยเหรอนี่ร้านสุกี้เหรอเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะอันนี้โรงแรมค่ะ
อันนี้เป็นโรงแรมฮะ
โรงแรม
อ่าอยู่ด้านหลังโรงแรม
ของโรงแรมครับ
มีที่จอดรถด้วย
ค่ะ
แล้วก็ท่ออะไรน้ำลงดี
ครับ
ดีค่ะดี
เอาตรงนี้ไม่มี
โอเค
ดีตรงนี้ไม่มี
ปัญหา
ขยะก็โอเคนะ
ปัญหา ค่ะตรงนี้ดี
ครับ
โอเค
ตรงนี้ดี
ดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ที่มาเยี่ยม
รักที่ว่ารักท่านผู้ว่าจังเลย
<laughs>
มามา
สนใจเลย
โอ้โห แต่งตัวสวยเลยแข็งแรงครับ
สุขภาพแข็งแรง
แอบแอบแอบ
ตรงนี้ก็ดีนะการรถไฟฟ้านะ
ครับ
ใช่
ใช่ไหมคนเดินเยอะเลย ดีครับ
ขอบคุณนะคะที่ฝากเข้ามา
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ รักสุด
อ๋อโอ้ นี่มันต่ำนะ
ค่ะตรงนี้ครับ
คือมันช่วย
ๆรักมากเลยคนนี้
โอ้ อ๋อ
นักท่องเที่ยวและผู้โดยสารก็ เดินทาง
สวยนะ โอ้ตรงนี้มุมนี้สวยมากเลยอ่ะ
อันนี้พื้นพื้นหลังเก่าครับ
เออ
ยังอนุรักษ์
แล้วตรงนี้สวยเลย ตึกเก่ามากเลยอ่ะ ตึกอนุรักษ์เนี่ยนี่ตรงนี้อยู่เดี๋ยวนะ
อันนี้อยู่
โทษครับ
ตรงนี้อ๋อยังอยู่ต่อ อ๋อ
โอ้โห
สวัสดีครับโอ้โหบ้านที่เก่าแก่มากนะ
เห็นตัวจริงแล้วค่ะ
สวัสดีจ้ะเป็นไงบ้าง
ไม่ในโทรทัศน์ค่ะ
กี่ปีแล้วหลังเนี้ย เช่าอยู่
ตอนนั้นมาอยู่ก็ ห้าหกสิบปีแล้วค่ะ
นะ
ค่ะ
แต่สวยก็ตึกนะ ตึกเก่าแก่มากเลย
กล้องถ่ายรูป
ต้องถ่ายรูป
กล้องพี่คิดอยู่ไหน
อยู่ว่าท่วมมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านท่านผู้ว่าเรียนเรียนท่านผู้ว่า
อ่า
เนื่องจากที่ตรงนี้เป็นที่ของท่านพันเอกรณ
ของ
อ่า
โกมัน
คุณถนัดตรงมันนะคะ
ตอนตอนนั้นเนี่ยผมจะเอางบการเคหะเข้ามาทำ
อ่า
ก็ทำหนังสือถึงท่านท่านไม่ยินยอมให้ทำ
อ่า อ๋อ เจ้าของไม่ยินยอมให้ทำ
ใช่ครับ
สองฝั่งเลยไหมหรือฝั่งเดียว
ทั้งทั้งหมดเลยครับเส้นนี้ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยค่ะ
นะ
เวลาน้ำท่วมนะจากฝนตกนะจากอยู่ไม่ได้เลย
อ้าวเหรอต้องเข้าบ้าน
เข้าบ้านหมดเลย
อ๋อแต่ไม่ท่วมเข้าบ้านไหม
ทุกเวลา เข้าเข้าบ้านน้ำเข้าบ้าน
เข้าด้วย เหรอ
จ้ะ
มันคงต่ำอะเนอะ
ตก ตกยังไงก็เข้าบ้าน
แต่ท่อมันก็ระบายไม่ได้นะแต่ก็ใช้เวลานานกว่าจะลง
มัน โอ้โหก็นานกันนะ
อ่า
ใช่
แต่เห็นเรื่องโหมันต่ำอะ
สกพินิจอ่ะดีมากเลยจะทำให้นะแต่นายไม่ยอม
อ๋อโอเค
เขาไม่ยอมเขาไม่ยอมให้ทำ
พื้นที่เอกชนต้องแล้วต้องให้ความยินยอมอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะเขาอยากอนุรักษ์
เขาอยากอนุรักษ์อย่างนี้ครับ
อ๋อ
เขาไม่ยอม
มีสองฝั่งเลยอย่างเนี้ย
ค่ะ
ภาพสองฝั่งเลยครับ
ยันนู่นเลย
ค่ะ
สมัยก่อนเราอยู่เราล้างกันสะอาดหมดนะแก
ทะลุไปนู่นเลยค่ะ ยิ้มถ่ายรูปให้ยังอ่ะ
เดี๋ยวนี้ต้องไปสร้างข้างบนเพิ่มแล้วเนี่ย
เราถ่ายให้เดี๋ยวยืนเดี๋ยวรอผู้ว่าคุยก่อน
อืมสวยดีนะตึก
ค่ะ
อยู่กี่คนครับเนี่ย
อ๋ออยู่สามคน
สบายเลยเนี่ย
<laughs>
สวยเนี่ยดู
เมื่อก่อนอยู่ห้าหกคนก็แต่งงานเขาก็ออกไป
อ่า
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขอเขาถ่าย
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
รูปก่อนผู้ว่า
มากเลยค่ะ
นะครับเรื่องอื่นขยงขยะเขาเก็บ
เราถ่ายรูป
ขอถ่าย
ดีไหม
โอ้ขยะดีตรงเวลาเป๊ะๆ
อ่ะ
ตรงเวลาเป๊ะ
เลย
ไม่ใช่ถ่าย
นะ
ค่ะ
ถ่ายเขาหน่อย
นี่
แล้ว
กล้อง
มา
มีมีมีไลน์เขาอ่ะ
ไม่ไม่กล้องเขาอยู่นี่
มามาหนีแม่
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ค่ะขอให้โชคดีนะคะ
เออไม่รู้ไปอยู่ชุมชนนี้อยู่นะ
ดีครับ
แล้วเดินผ่านไปผ่านมาแปลงนาไม่รู้เดินกี่รอบ
เพราะเพราะว่าตรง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 นี้เย็นมากเลยนะ
พอจะผู้ว่า ผู้ว่ามาเดินจากข้างนอกไงตอนนั้นขึ้นมาเดินอยู่ข้างนอก
เออเหรอ ใช่ใช่ ไม่เคยเดินเข้ามาข้างในหรอกนี่ถึงถามเลยเฮ้ยแต่ไอ้สัมพันธวงศ์มีชุมชนที่ไหนวะไม่เพราะเราเดินเนี่ยเราเห็นแต่ข้างนอกไงเห็นแต่ ร้านขนมร้านข้าว แต่มันมีซอกหลืบงี้เยอะเหมือนกันนะ แล้วตึกมันสวยมากนะ เฮ้ยเดี๋ยวนัดไอ้นี่เนี่ยผู้ชนะเลิศ อีกคนหนึ่งใครมาสามคนเนี่ย ข้าวไข่เจียวใช่ไหมเอาสี่คนมาไปกินนั่นก็ได้ตัวอักษร กินข้าวไข่เจียว เฮ้ยไอ้นินจาจะกินยังไงวะ มันกินข้าวไง ต้องถอดหน้ากากเออ กล้าถอดเปล่านินจา ก็เจาะปากก็ได้ ได้ไหมครับสวัสดีครับพี่ ทำอะไรเนี่ยขายกระดาษเหรอ เก็บไว้ไหนเนี่ยในร้านเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวค่ะขอชนมือหน่อย
ได้ได้
เรายืนเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปมีขนมจีบกันที่ขายอยู่หน้าที่หน้าวัดครับ
บ้านอยู่นี่เหรอเนี่ย อ๋อ ไหนขนมจีบอยู่ไหน
ไปซื้อไปซื้อได้เลยนะคะอยู่หน้าวัดค่ะอย่าลืมไป
อยู่หน้าวัด
อ๋อที่อยู่ทางซ้ายมือ
ซื้อนะคะ
แปะเสียแปะเสีย
อย่าลืมไปซื้อนะคะ
อะไรนะอร่อยไหม
อร่อยค่ะขายมาเป็นร้อยปี
ใช่อะไรโอ้ย
เฮ้ย
ร้อยปี
ตั้งแต่บรรพบุรุษค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
แล้วทำเป็นปะเนี่ย
ทำเป็นค่ะ
ทำได้ไหมเปล่าเนี่ยอันนี้เพื่อไทยอยู่ตรงเนี้ย
ขอบคุณสำหรับคำชมนะครับ
ทำอะไร
ผู้ว่าแอนนัทก็อึดแบตก็อึดนะครับ
โอ้ยอยากถ่ายมาก
นะครับ
อะไรอะมา
อาม่าอยู่ไหน
คุณคุณแม่
โอ้ สวัสดีครับ
อ๋อ
อาม่าบ่นอะไร
อาม่าบอกว่าต้องบอกว่าน้ำท่วมค่ะ
กล้ารู้
อ๋อรู้รู้รู้แล้ว
อาม่าขาเป็นไรป่ะเนี่ย
ขอถ่ายขอถ่าย
เดี๋ยวไม่ค่อยมีแรงครับ
อันนี้เหลนหรือว่าหลานเนี่ย
หลานค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขนมจีบเหมือนกัน
ขนมจีบหนูเป็นรุ่นที่ห้าค่ะสืบต่อมาเป็นรุ่นต่อ
ใช่
ร้อยปี
รุ่น ตั้ง
สูตรร้อยปีเลยป่ะ
ตั้งแต่อากงของอากงค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะต้องชิมค่ะ
เดี๋ยวไปชิมข้างนอก
อยู่ข้างนอกตรงศาลเจ้าวัดยวนทางซ้าย
ใช่
ใช่
มือ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ค่ะอร่อยมากค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
อ่าพวกเราเรามาชิมกันนะ
อย่าลืมไปชิมกันนะคะ
มีชื่อไหมชื่ออะไร
ขนมจีบแปดเซียค่ะอย่าลืมไปชิมนะคะ
แปะเตี้ย
แปดเสีย
ขนมจีบ
นี่รุ่นรุ่นหกเหรอรุ่นเจ็ด
ไม่ใช่ค่ะ
มาไงลูก กินขนมจีบปะเนี่ยฮะ
ชนเร็วชนปึ้งเดี๋ยวเข้าเฝือกปึ้งปึ้งเข้าเฝือก
ผอมมะเนี่ย ฮะ
เข้าเฝือกอันนี้
ผอมมากเอาไปแกล้งเด็กอีกนะ
อร่อย อร่อยแน่นอน
ขอบคุณครับมาสวัสดีครับ
ถ้าไม่อร่อยอยู่ไม่ถึงร้อยปีแน่
กำลังแจ้งอาจารย์
ถ้าไปอยู่ซอย
ตอนนี้ก็
แต่ตึกสวยนะตึกสวยมากเลยรายละเอียดมันเยอะมากเลยแต่อาคารมันมีรายละเอียดนะ เออเออแล้วก็มีเหมือนกันมีปูนปั้น สมัยนี้มันไม่มีนะแต่มันโอ้โห
ใช่
ปูนมันออกหมดแล้วนะ